สวัสดีครับ พบกับรีวิว Tricks and Tips by COTTO ที่จะช่วยให้คุณรู้ลึกเรื่องห้องน้ำมากยิ่งขึ้น
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงการแนะนำการใช้ฟลัชวาล์วโถปัสสาวะชายกันนะครับ การเลือกใช้โถปัสสาวะชายเนี่ยมันมีจุดสำคัญหลักๆ หลาย ๆ ประการด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาแนะนำว่าวิธีการเลือกใช้อย่างถูกต้อง มีวิธีการเลือกใช้อย่างไรบ้าง สำหรับตัวฟลัชวาล์วนะครับเราก็จะแบ่งชนิดตามการติดตั้งนะครับ เป็นแบบติดตั้งแบบภายนอก แล้วก็แบบชนิดฝังในผนังนะครับ เรามาดูตัวแรกก่อนก็คือตัวชนิดติดตั้งภายนอก โดยรูปแบบของฟลัชวาล์วเนี่ยก็จะมีชนิดตัวฟลัชวาล์วที่เป็นแบบปุ่มกด ชนิดที่เป็นแบบก้านโยกนะครับ แล้วก็จะมีชนิดที่เป็นแบบเซนเซอร์นะครับ โดยรูปแบบการใช้งานเนี่ยตัวเซนเซอร์เองก็จะมีทั้งระบบที่ใช้แบตเตอรี่ก็คือ DC แล้วก็ตัวที่เป็นแบบไฟฟ้าก็คือตัว AC นะครับ ดังนั้นเนี่ยในการเลือกใช้ตัวฟลัชวาล์วเองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบของตัวโถด้วยเช่นเดียวกัน แบบที่2ครับก็คือตัวที่เป็นแบบฝังในผนัง ซึ่งแบบนี้เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นแบบเซนเซอร์ แล้วก็ตัวที่เป็นแบบปุ่มกดด้วย ก็จะมีให้เลือกขึ้นอยู่กับลักษณะของโถเช่นเดียวกันนะครับ และยังมีตัวระบบเซ็นเซอร์นะครับที่เป็นแบบ built-in มา ซึ่งเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะปัจจุบันของตัวโถปัสสาวะชาย ซึ่งตัว built-in เนี่ยตัวเซ็นเซอร์ก็จะมีการติดตั้งมาในตำแหน่งที่เหมาะสมกับการใช้งาน รวมถึงดีไซน์ที่มีการออกแบบมาให้ควบคู่กับตัวโถปัสสาวะชาย ซึ่งมีการใช้งานที่ง่าย และการติดตั้งเองก็ง่าย เพราะว่าทางโรงงานเนี่ยได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ มาแล้วจากโรงงานดังนั้นก็ทำให้การใช้งานรวมถึงการติดตั้งเนี่ยลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับการเลือกใช้ตัวฟลัชวาล์วให้เข้ากับตัวโถปัสสาวะชายนั้นนะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือตัวระยะของรูน้ำเข้าของตัวฟลัชวาล์วนะครับเราอาจจะต้องดูว่าระยะของตัวน้ำเข้าของฟลัชวาล์วเนี่ยเป็นระยะเดียวกับตัวโถหรือเปล่าก็คือจะมี 2 ระยะก็คือมี 45 มิลลิเมตรและก็ 75 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้คือจุดแรกก่อนเลย ถัดมาครับเราก็ต้องมาดูลักษณะของตัวโถปัสสาวะชายครับว่ามีไซส์หรือขนาดเนี่ยไซส์เล็กนะครับไซส์กลางหรือไซส์ใหญ่ของตัวโถนะครับเพื่อเวลาที่เราเลือกฟลัชวาล์วเนี่ยจะได้ดูว่าตัวฟลัชวาล์วที่เราเลือกใช้มีการปล่อยน้ำเนี่ยมากน้อยเพียงใด ถ้าเกิดเราเลือกใช้โถตัวเล็ก แต่เราเลือกใช้ฟลัชวาล์วตัวใหญ่เนี่ยใช้ได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีการปล่อยน้ำมาแล้วมีการกระเด็นออกมาจากโถได้ก็ทำให้มีการเลอะเปื้อนได้ แต่ถ้าเกิดเราใช้โถตัวใหญ่ขึ้น แต่ฟลัชวาล์วมีขนาดที่เล็กตัวนี้ก็อาจจะทำให้น้ำเนี่ยไม่เพียงพอต่อการชำระล้างของตัวโถปัสสาวะชาย หรืออาจจะทำให้มีกลิ่นเกิดขึ้นในขณะที่เราใช้งานนั่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่เราจะดูว่าฟลัชวาล์วที่เราเลือกใช้เนี่ยมีความเหมาะสมกับตัวโถตัวนั้นหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะครับเทคนิควิธีการเลือกใช้ตัวฟลัชวาล์วเข้ากับตัวโถปัสสาวะชายนะครับก็มีหลักเกณฑ์วิธีการในการเลือกใช้เป็นแบบเบื้องต้นให้ทุกท่านได้ทราบข้อมูลนะครับหากติดขัดหรือสงสัยประการใดนะครับ สามารถติดต่อที่ COTTO Studio หรือจะเป็น Fixing Service ก็ได้ครับ สวัสดีครับ
แต่ถ้าคุณยังติดปัญหา ติดต่อ Fixing Service เพื่อขอคำแนะนำได้ครับ